วว รับมอบประกาศนียบัตรการรับรองห้องปฏิบัติการตามหลักการ OECD GLP จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ศาสตราจารย์วิจัย ดร.ชุติมา เอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว รับมอบประกาศนียบัตรการรับรองห้องปฏิบัติการตามหลักการ OECD GLP สำหรับการทดสอบทางพิษวิทยา จากนายแพทย์สุภกิจ ศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ วว โดยศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพร ถือเป็นหนึ่งใน 4 แห่งของประเทศที่ได้รับการรับรองดังกล่าว โดยพร้อมให้บริการแก่ผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานการทดสอบเทียบเท่ากับต่างประเทศ ลดการกีดกันทางการค้า เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทดสอบความปลอดภัยจากห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานสากล นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดเสวนาเรื่อง OECD GLP กับการพัฒนาเศรษฐกิจไทยแบบองค์รวม BCG ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิของวว และหน่วยงานภาครัฐร่วมเป็นวิทยากร เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 5 อาคารแอดมิน วว เทคโนธานี
ครับก็วันนี้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับ ต่อววนะครับโดยเฉพาะศูนย์เชี่ยวชาญสมุนไพรนวัตกรรมเนี่ยนะครับซึ่ง ได้รับรองการรับรองผ่านมาตรฐานนะครับที่เราเรียกว่าเป็น OECD GLP นะครับก็คือเป็นหลักปฏิบัติที่ดีของห้องปฏิบัติการนะครับนั่นหมายความว่า จะได้มาตรฐานในระดับสากลนะครับซึ่งการได้มาตรฐานอันนี้หรือตัวอันนี้เนี่ยจะทำให้ศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้เนี่ยเมื่อทำการตรวจนะครับ สารต่างๆเนี่ยนะครับก็ออกใบรับรองนะครับให้ผู้ประกอบการก็จะใช้ อุปกรณ์ใช้ใบรับรองอันนี้เนี่ยนะครับในการประกอบการ ขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆนะครับรวมถึงใบรับรองเรื่องมาตรฐานที่จะเป็น requirement ของบางประเทศในกรณีที่จะต้องส่งผลิตภัณฑ์ออกไปขายต่างประเทศนะครับ
ในวันนี้ค่ะววก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ในหน่วยงานของววคือศูนย์นวัตกรรม สมุนไพรนะคะหรือสนส.ซึ่งเป็น หน่วยงานในววที่ทำหน้าที่ทั้งเรื่องของวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับสมุนไพรวันนี้เราได้รับการรับรอง มาตรฐานตาม OECD GLP แล้วก็ครอบคลุมในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะได้ความเชื่อมั่นว่าในกลไกต่างๆที่รัฐบาลสนับสนุนเพื่อที่จะทำให้ท่านสามารถส่งสินค้าไปขายในต่างประเทศซึ่งเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสูงในกลุ่มของเครื่องมือแพทย์และสมุนไพร ณเวลานี้ค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้ให้การรับรองกับววแล้วเราก็ยินดีแล้วก็จะช่วยกันนะคะในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการ ทำให้ผลิตภัณฑ์ไทยเป็นที่ยอมรับในมาตรฐานสากล นี้วันนี้ววก็มีการทดสอบที่พร้อมแล้วนะคะที่จะให้การรับรองแล้วก็พร้อมแล้วที่จะให้การบริการกับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น SME หรือผู้ประกอบการขนาดใหญ่ซึ่งท่านไม่ต้องลงทุนเองในการที่จะทำการทดสอบเรามีหน่วยงานภาครัฐที่พร้อมให้บริการแล้วเราก็เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ให้บริการได้ในระดับสากลด้วย